อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม พบกันที่สวนครูตั๊บสวนเกษตรผสมผสานนะครับ เจอกันอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2563 นะครับ เช้านี้นะครับพาเพื่อนๆมาดูการปลูกกระชายนะครับ ช่วงนี้ราคาดีมาก นี่ครับ อันนี้ผมแยกต้นมาจากเพื่อนบ้านนะครับ ขอเขามานะครับ แล้วก็มาแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ให้รากมันงอกออกมาระดับหนึ่งนะครับ ได้ประมาณ 3 วัน 4 วันครับ ก็มาทำการปลูกลงดินนะครับ เดี๋ยวจะปลูกเป็นแถวนะครับ ในโซนตรงนี้นะครับ จะปลูกกระชายนะครับ โซนผักสวนครัว ปลูกก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ขุดหลุมสักประมาณพอให้กลบรากเขาประมาณสัก5 เซน ไม่ต้องกดดินแน่นนะครับ แค่พอหลวมๆให้มันอยู่ตัวนะครับ อันนี้ดินที่ใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกวัวคลุกไว้แล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ จนดินมันเข้ากันเป็นอินทรีย์ไปแล้ว มีธาตุดินมีแร่ธาตุอยู่ในนี้แล้วครับ มีไส้เดือนมาเนี่ยอยู่แล้ว การเตรียมดินในการปลูกที่ดี เราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ในการปลูกพืชผัก โอเคครับ มีประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ ปลูกไว้พอไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวค่อยขยายอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันมีเง่ามีรากออกมา ปีหน้าเราก็เก็บได้นะครับ หน้าแล้งปีหน้า โอเคครับ เสร็จแล้ว เหลืออีกสองต้นเดี๋ยว โอเคเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้นกระชาย นะครับกระชายขาว เนี่ยไว้ เป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มากนะครับกระชาย เป็นพืชผักสวนครัวที่ควรมีไว้ในบ้านนะครับในครัวเรือน นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยรอวันมันเจริญเติบโตสวยงาม อันนี้เราไม่ได้ปลูก จากการแยก ปลูกจากหน่อมันนะครับเราปลูกจากต้นแยกจาก กอมานะครับแล้วก็มาปลูก แบบนี้ก็จะดีนะครับเพราะว่ามันโตเร็ว การให้ เงาให้รากก็จะดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม นะครับผักสวนครัว อันนี้ กระเจี๊ยบขาวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ